ອ່າ ສະບາຍດີເນາະ ດຽວມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຊິມາ ອ່າ แปลงไฟล์เนาะ ອ່າ ຈາກ pdf หรือว่าจากรูปภาพก็ได้เนาะ ให้เป็น Word เนาะ ถือว่าเราบ่ต้องใช้ อ่า โปรแกรมเสริมเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเนาะ ต้อง อ่า ได้เชื่อมอินเทอร์เน็ตเนาะ ใส่คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนาะ เนาะ เนาะ ถือว่าเข้า Google Chrome แล้วก็หรือว่าเบราว์เซอร์ตัวใดก็ได้เนาะ และพิมพ์ใส่ว่า Gmail เนาะ Gmail สำหรับหน้านี้แม่นเราเข้าตัวนี้ก็ได้เนาะ ตัว Sign in นี่เนาะ ในหน้าต่างตัวนี้มันก็จะขึ้นเนาะ ให้ใส่ อ่า อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเนาะ สำหรับคอม อ่า หน่วยใดที่เราเคยเข้ามันก็สิบ่ได้ใส่เนาะ แต่ว่าของข้าพเจ้านี่แม่นหาก็เข้าครั้งทำอิฐเนาะ ถือว่า อ่า จะต้องได้ป้อนเนาะ คันว่าอีเมลเราบ่มีก็ได้ตั้งใหม่เนาะ แต่ว่าของข้าพเจ้าแม่นใช้อีเมลเก่าเนาะ อีเมลดั้งเดิมเลย เอาเนาะ อดใจรอแป๊บหนึ่งเนาะ ถือว่าขั้นตอนนี้แม่น อ่า สำหรับของข้าพเจ้าเนาะ มันจะ อ่า ขึ้น อ่า การพิสูจน์เนาะ แบบสองขั้นตอน เพราะว่าข้าพเจ้าได้ อ่า เว้าแล้วให้มันปลอดภัยขึ้นเนาะ มีเบอร์มีหยังเนาะ มันจะแจ้ง แจ้งเตือนเข้าใช้โทรศัพท์อีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปกดยืนยันอยู่โทรศัพท์เนาะ อ่า นี่เนาะ เมื่อเข้ามาหน้าอีเมลของเรานี่เนาะ เอ่อ ให้เราหาอยู่เบื้องขวานี่เนาะ กด อ่า เก้า เก้าเม็ดอยู่นี่นี่ มันมีเก้าจุดอยู่นี่เนาะ อ่า Drive เนาะ กดเข้า Drive นี่ ในหน้านี้ก็จะมี อ่า อ่า Drive ของเราเนาะ ว่ามีข้อมูลหยังแหน่เนาะ หมายถึงว่าไฟล์ใหม่ที่เราอยาก อยากสร้างเนาะ บ่ว่าจะเป็น pdf หรือว่าเป็นรูปภาพก็ตามเนาะ เราก็กดใหม่ตัวนี้เนาะ ตัวเพิ่ม อัปโหลดตัวนี้เนาะ อัปโหลดไฟล์ใหม่นี่เนาะ ของข้าพเจ้าอยู่ อ่า ดาวน์โหลดนี่เนาะ เป็นไฟล์รูปภาพเนาะ เป็นไฟล์คำกลอนคำคมต่างๆนี่แหละเนาะ แต่ว่าเรา อ่า บ่อยากเสียเวลาพิมพ์เนาะ แต่ว่าจะเอา อ่า ตัวนี้หั่นเฮ็ดเป็นตัวหนังสือเลยเนาะ นี่ คลิกขวาใส่เนาะ แล้วก็เข้ามาเปิด อ่า โดยใช้ Google Doc เนาะ อืม ในนี้เนาะ ถือว่าถ้าว่าเป็น อ่า ไฟล์ pdf ก็เป็นวิธีเดียวกันนี่เนาะ ก็คลิกขวาแล้วก็เปิดโดยใช้ Google Doc นี่แหละเนาะ ถือว่าอยู่ในหน้านี้นี่มันก็สิมี อ่า การแก้ไขก็มีเนาะ ตัวหลักๆเราแม่นจะก๊อปเอาตัวหนังสือเนาะ อยู่ด้าน ด้านลุ่มนี่เนาะ นี่เนาะ ด้านลุ่มให้เราเบิ่งเนาะว่าความถูกต้องของมันนี่ก็เว้าแล้วก็ค่อนข้างถูกต้องหั้นแหละเนาะแต่ว่าอ่ารูปแบบตัวหนังสือบ่อิหยังก็อาจสิบ่ได้ตามใจปานใดเนาะถือว่า copy ไปก่อนเนาะ copy มาแล้วถือว่าเราจะไปวางใส่ Word เนาะนี่เนาะได้มาก็คลิกขวาใส่เลยเนาะถือว่าอยู่บ่อนนี้แม่นเราจะได้ตั้งค่าเนาะตามความต้องการเลยเนาะเอาเนาะถือว่าเรามาวางใส่อ่า Word นี่เนาะแล้วก็ตั้งค่าตามความต้องการเนาะเอ่อขนาดบ่ฟอนต์บ่สีเนาะหรืออื่นๆเนาะถือว่าเป็น pdf ก็วิธีเดียวกันนี่เนาะมันก็จะไวเนาะถ้าเอกสารเราหลายแล้วเราก็บ่ได้พิมพ์เนาะถือว่ามีแต่อ่าก๊อปมาวางโลดเนาะเป็นสิบหน้าร้อยหน้าก็บ่มีปัญหาเนาะอืมถือว่าตั้งค่าแล้วก็นำไปใช้ได้เนาะเอาเนาะถือว่าท้ายนี้ถ้าว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะให้ข้าพเจ้าแน่เนาะเอาขอขอบใจเนาะ